โอ้น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> เออมันไหลมา น้ำป่าไหลมาแต่ทางอา น้ำซีกองน้ำเซกะหมานมันเนาะทุกคนเนาะ น้ำกำลังมาแห้งพี่น้อง ท่วมบ้านเฮือนประชาชนแล้วพี่น้อง โอ้น้ำมาแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ท่วมบ้านเฮือนประชาชนแล้ว สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ จากฝั่งลาวและฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ประชาชนเกียมมัดหมู เกียม ถอนเครื่อง อยู่เครื่องนอนเครื่องเฮือนของซาน มัดสัตว์เลี้ยงเกียมอพยพเครื่องออกจาก บ่อนนี้เนาะบ่อนที่ต่ำที่สุดบ่อนบ้านเฮือนประชาชน เพราะว่าน้ำ จากน้ำป่าไหลหลาก ช่วงนี้เฮ็ดให้ทาง น้ำเขื่อน มันอ่างเนาะ จากน้ำเขื่อนเซกะหมาน เขื่อนห้วยเหาะเขื่อนเขื่อนสนามไซเดก็จะปล่อย มันอ่างแล้วก็ต้องปล่อยนะพี่น้อง เพื่อระบายน้ำ บ่ให้ อ่าเขื่อนแตกเนาะ พอน้ำมันอ่างไหลเขาก็ต้องระบายน้ำให้ออกจาก เขื่อนเนาะเพื่อปลดปล่อย น้ำไหลแล้วก็ อ่าเพื่อความ ปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เนาะ ทาง เขื่อนก็ต้องปล่อยน้ำและระบายน้ำออกให้หมด ตอนนี้น้ำกำลังท่วมนะพี่น้อง น้ำกำลังมาแห้งเนาะท่วม เครื่องปลูกของฝังประชาชน ท่วม อ่า ร้านค้าของประชาชนเนาะตอนนี้น้ำกำลังมาแห้ง นี่ก็คืออยู่ที่อัดตะปือเนาะ แขวงอัดตะปือลาวใต้เนาะ นี่คือบ้านหลักสามเมืองสามัคคีไซแขวงอัดตะปือ น้ำกำลังขึ้นแห้งเนาะ เนื่องจาก น้ำป่าไหลหลาก เฮ็ดให้ทางบริษัทของจีน บริษัทของจีนปล่อยน้ำ ออกจากเขื่อนเพราะมันอ่างหลาย เหตุนั้นเฮ็ดให้ฝนตก ห้าหกวันติดต่อกันเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ประชาชนเร่งอพยพ เครื่องของออกจาก เงินซานเป็นเครื่องใช้ของสอย เครื่องเฮือนเครื่องซานเลยพี่น้องตู้เย็นเครื่องนุ่ง พาหนะแต่งอยู่ครัวกิน รถ รางเนาะ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงแต่ ว่าพื้นที่นี้บ้านหลักสามมันต่ำเนาะ พี่น้องเนาะ น้ำมาแห้ง บริเวณแถวตึก เจ็ดชั้นนี่ก็ท่วมอยู่แล้วสองชั้นเนาะ ตัวนั้นจะเป็นตลาดเนาะพี่น้องตัวที่แนมเห็นนี่นี่ ตัวสีแดงนี่ก็น้ำท่วมแล้วเนี่ยตลาดหลักสามเนาะ เมืองสามัคคีไซเนี่ย ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็น ร้านก่อสร้าง ก็เริ่มท่วมแล้ว ตัวนี้เป็นตึกธนาคารเนาะ ตัวที่แนมเห็นสีขาว กำลังขึ้นมาลึกๆนะพี่น้องตอนนี้ฝนกำลังหลั่งมา ติดต่อกันตกเป็นวันที่ห้าที่หกแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำจากเขื่อน ของบริษัท จีนเนาะ ประชาชนอ้อมแอมแถวบ้านนี่เขาเจ้าก็ เริ่ม เก็บเครื่องเก็บของ ยกย้ายสัมภาระเกียมเพื่อความปลอดภัย ของลูกเต้าเขาเจ้าของ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเลยเนาะ ช่วงนี้ถือว่าฝนกำลังมาแห้งเนาะ น้ำท่วม หลายบ่อน ทั่วประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ ทั่วประเทศลาว ได้ข่าวว่าทางแขวงสาละวันก็น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้ำท่วมข้างแขวงสาละวันแล้ว ตัวเมืองสาละวันแขวงสาละวันน้ำท่วมแล้วหนึ่งแขวงไปแล้ว ส่วนหลายน้ำจะมักท่วมแถวภาคใต้ของลาว กับภาคเหนือของลาวนะพี่น้องเนาะ มาพามาชมบรรยากาศ เลาะอ้อมแอมนี่แหละพี่น้อง ก็เจ้าจนใส่เบ็ดใส่มองได้หอดปลาพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้หอดปูหอดปลา ปูปลาหน้าน้ำ เมื่อกี้นี่อะไรเห็นบ่พี่น้อง ที่นี่อะไรฟูอยู่เนาะ ตอนนี้อุตุนิยม อุตุนิยมการแจ้งเตือน ฝนฟ้าพยากรณ์อากาศ ก็พากัน เฝ้าระวังระดับน้ำเซกองเซกะหมานเนาะ ที่กำลังมาแฮงตอนนี้ นะพี่น้องเนาะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทรัพย์สิน เครื่องของเฮือนซาน เป็นสัตว์เลี้ยง แต่เก็บอพยพย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยาม สวยๆเลยพี่น้องนี่ มืดฟ้ามืดฝนเลยพี่น้อง พอน้องก็จะออกไปเบิ่ง น้ำท่วมนะดีบังเอิญมาเจอเนาะ เพื่อเกียมไปใส่น้ำมันรถจักรยานยนต์หรือว่าใส่น้ำมันรถ มอเตอร์ไซค์นะเพื่อ ขนของออกจาก ที่พักพาอาศัยเนาะ พี่น้อง ฝุ่นน้ำท่วมเนาะโอ้บุ่งปลาบ่อนพี่น้อง มีมองมาใส่ได้เรื่องเลยพี่น้องเนาะ ถ้ามีมองมาใส่ได้เรื่องเลยเนาะ ถ้ามีมองมี มีมอง ใส่มองใส่เบ็ดนี่คือสิได้ปลากินอยู่ นะพี่น้องเนาะ น้ำกำลังมาแห้งช่วงนี้ ตลาดก็น้ำท่วมเลยพี่น้องเห็นบ่ ตัวที่แนมเห็นนะ รถล่างกับ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ บางจุดก็ท่วมเป็นหยานเนาะเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ น้ำท่วมเป็นจุดเป็นหยานเฮ็ดให้รถโดยสาร ขนส่ง ระหว่างแขวงต่อแขวงเมืองต่อเมืองก็หยุดสงัด ลงเป็นชั่วคราว นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมและมาเบิ่ง บริเวณแถวนี้พี่น้อง รถแล่นทับขนส่งระหว่างเมืองต่อเมืองแขวงต่อแขวงก็ได้สงัดลงแล้ว ขออ่าพักผ่อนมันว่าช่วงนี้ ให้น้ำป่า ไหลหยุดจาก สี่ห้า วัน ให้มันแห้งก่อนค่อยออกเดินทางต่อนะพี่น้องเนาะ